โอมชานติ วันนี้วันที่ 13 เดือนตุลาคมปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาดาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน บัญจีก็คือทันในหรือเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งที่เล่นในเทศกาลหรือโอกาสแห่งความสุข บาบาได้พูดว่า แตรแห่งความสุขนั้นเดี๋ยวนี้ควรจะเล่นอยู่ในหัวใจของลูก เพราะพ่อนั้นได้วางมือของท่านนั้นไว้ในมือของลูกและพาลูกกลับไปกับท่าน บาบานั้นได้วางมือของท่านนั้นไว้ในมือของลูกที่จะพาลูกกลับไปกับท่าน วันแห่งความสุขของลูกเดี๋ยวนี้ใกล้ที่จะมาถึงแล้ว คำถามของเมอรีในวันนี้ เดี๋ยวนี้ต้นกล้าของต้นไม้ใหม่กำลังจะถูกปลูก ลูกๆแน่นอนควรจะอยู่อย่างระมัดระวังเกี่ยวกับอะไร คำตอบพายุมากมายจะมาหาต้นไม้ใหม่ๆ พายุเช่นนั้นจะมาที่ดอกไม้และผลไม้ทั้งหลายจะร่วงหล่น ที่นี่ก็เช่นกันต้นกล้าของต้นไม้ใหม่ที่กำลังถูกปลูกจะถูกเขย่าด้วยความรุนแรงอย่างมากมายจากมายา บาบาได้พูดว่า ต้นกล้าใหม่ๆของต้นไม้ใหม่ที่กำลังถูกปลูกก็จะถูกเขย่าด้วยความแรงอย่างมากจากมายา พายุมากมายจะมามายาจะทำให้สติปัญญาของลูกมีความสงสัย ถ้าไม่มีการจดจำพ่ออยู่ในสติปัญญาของลูกแล้วลูกก็จะเหี่ยวเฉาและร่วงหล่น นี่แหละทำไมบาบาพูดว่าลูกๆเพื่อที่จะอยู่อย่างปลอดภัยจากมายาจงใส่ลูกปัดไว้ในปากของลูก นั่นก็คือทำธุรกิจและอื่นๆของลูก แต่ให้จดจำพ่ออย่างต่อเนื่องในสติปัญญาของลูก นี่ต้องการความพยายาม แน่นอนเรานั้นจะต้องระวัง โดยการใส่ลูกปัดและในปากของลูกแล้วก็จดจำพ่อให้ได้อย่างต่อเนื่อง สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติในวันนี้ข้อที่หนึ่งให้มีการวางเฉยกับโลกอันไม่มีขีดจำกัดนี้ แล้วเอาออกไปจากสติปัญญาของลูก ให้ซึมซับอัญมณีอันไม่เสื่อมสลายของความรู้ แล้วจงมาเป็นผู้ที่มั่งคั่งสำหรับอนาคต จุดที่สองจดจำสิ่งของโลกใหม่เท่านั้นที่พ่อบอกลูก จงลืมทุกสิ่งอื่นๆที่ลูกได้ศึกษามา ให้ตายอย่างมีชีวิตในหนทางเช่นนี้ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้พิชิตวัตถุธาตุและเป็นผู้พิชิตมายา แล้วนำประโยชน์มาให้กับตัวลูกเองและทุกคนอื่นๆในยุคที่ให้คุณประโยชน์นี้ ซ้ำขอให้ลูกนั้นเป็นผู้พิชิตวัตถุธาตุและเป็นผู้พิชิตมายา แล้วนำประโยชน์มาให้กับตัวลูกเองและทุกคนอื่นๆในยุคที่ให้คุณประโยชน์นี้ ในยุคที่ให้คุณประโยชน์นี้ลูกๆนั้นก็ยังเป็นผู้ให้คุณประโยชน์พร้อมกับพ่อผู้ให้คุณประโยชน์ การท้าทายของลูกก็คือเราคือผู้เปลี่ยนแปลงโลก ผู้คนในโลกนั้นจะเห็นการทำลายล้างเท่านั้นและนี่แหละทำไมพวกเขาคิดว่านี่เป็นเวลาที่ไม่ได้รับประโยชน์ อย่างไรก็ตามพร้อมกับการทำลายล้างลูกก็ยังเห็นการก่อตั้งอย่างชัดเจนอยู่เบื้องหน้าลูกและดังนั้นลูกนั้นมีความปรารถนาดีอยู่ในจิตใจของลูกที่จะนำประโยชน์มาให้กับทุกๆคน ปล่อยการให้ประโยชน์กับมนุษย์ไว้ ลูกนั้นก็ยังเป็นผู้ให้วัตประโยชน์กับวัตถุธาตุแล้วลูกนั้นก็ยังถูกเรียกว่าเป็นผู้พิชิตวัตถุธาตุ และ เป็นผู้พิชิตมายาด้วย วัตถุธาตุนั้นจะมาเป็น ผู้ประทานความสุขให้กับลูกๆ วัตถุธาตุจะมาเป็นผู้ให้ ความสุขกับลูกๆคติพจน์ในวันนี้ผู้ที่แสดงในขณะที่ละวางและมีความรัก สามารถที่จะใส่ full stop ให้กับความคิดของเขาได้ในวินาที ผู้ที่แสดงในขณะที่ละวางและมีความรักเท่านั้นสามารถที่จะใส่ full stop ให้กับความคิดของเขาได้ใน1วินาที อัจฉะ โอมชานติ